แผนพัฒนาทางหลวงรองรับการจัดตั้งเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษและด่านการค้าชายแดน คณะคสช.มีมติเห็นชอบพื้นที่ที่มีศักยภาพเหมาะสมในการจัดตั้งเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษพร้อมเห็นชอบหลักเกณฑ์วิธีการสนับสนุนการจัดตั้งรวมถึงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานและด่านศุลกากรในพื้นที่ ระยะแรกจำนวนหกพื้นที่หกด่าน ภาคเหนือ จังหวัดตาก เขตการค้าชายแดนและพื้นที่อำนวยความสะดวกในการขนส่งสินค้าข้ามแดนเชื่อมต่อเขตเศรษฐกิจชายแดนเมียวดีท่าเรือมอละแมงและกรุงย่างกุ้ง แผนพัฒนาทางหลวงรองรับด่านชายแดนแม่สอดแห่งที่สอง หนึ่ง เชิงเขาตะนาวศรีกอกระเรง สอง ตากแม่สอดตอนสอง สาม ตากแม่สอดตอนสาม สี่ สะพานข้ามแม่น้ำเมยแห่งที่สองพร้อมโครงข่าย ห้า ตากแม่สอดตอนสี่ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดหนองคายเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวพร้อมทั้งสามารถเชื่อมต่อไปยังเวียดนามและจีนตอนใต้ แผนพัฒนาทางหลวงรองรับด่านการค้าชายแดนด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่ง หนึ่ง หนองคายอำเภอโพนพิสัย สอง อำเภอโพนพิสัยบึงกาฬตอนที่หนึ่ง สาม แยกสายสองบ้านหนองสองห้องอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่ตอนหนึ่ง สี่ ทางเลี่ยงเมืองหนองคายตะวันออก ห้า แยกสายสองบ้านหนองสองห้องอำเภอท่าบ่ออำเภอศรีเชียงใหม่ตอนสอง จังหวัดมุกดาหาร เชื่อมสู่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวผ่านเขตเศรษฐกิจพิเศษสวรรค์เซโนและท่าเรือดานังประเทศเวียดนาม แผนพัฒนาทางหลวงรองรับด่านการค้าชายแดนด่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง หนึ่ง กาฬสินธุ์บรรจบทางหลวงหมายเลขสิบสองบ้านนาไคร้ตอนหนึ่ง สอง กาฬสินธุ์นาไคร้ตอนสอง สาม ว่านใหญ่ธาตุพนม สี่ นาไคร้คำชะอี จังหวัดสระแก้ว เชื่อมต่อเขตเศรษฐกิจพิเศษปอยเปตโอเนีย แซงโก้ปอยเปตเสียมเรียบและเมืองศรีโสพลประเทศกัมพูชา แผนพัฒนาทางหลวงรองรับด่านการค้าชายแดนด่านอรัญญประเทศ หนึ่ง แยกทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สี่บรรจบทางหลวงหมายเลขสามสิบสามตอนสาม สอง อรัญญประเทศชายแดนไทยกัมพูชาบ้านหนองเอียนสตึงบท ภาคตะวันออก จังหวัดตราด เชื่อมต่อเขตเศรษฐกิจพิเศษเกาะกงประเทศกัมพูชา แผนพัฒนาทางหลวงรองรับด่านการค้าชายแดน ด่านหาดเล็ก ท่าเรือคลองใหญ่ หนึ่ง ตราดหาดเล็ก ตอน สอง สอง ตราดหาดเล็ก ตอน สาม ภาคใต้ จังหวัดสงขลา พื้นที่ต่อขยายนิคมอุตสาหกรรมเพื่อการส่งออก เชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซียสู่สิงคโปร์ แผนพัฒนาทางหลวงรองรับด่านการค้าชายแดน ด่านสะเดา ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายหาดใหญ่ ชายแดนไทยมาเลเซีย นอกจากนี้ กรมทางหลวงยังมีแผนพัฒนาระยะที่สอง และระยะที่สาม ซึ่งหากแล้วเสร็จ จะทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางการคมนาคมขนส่งในระดับภูมิภาค